เออพี่น้องเอ้ยอืมโอ้ยหเห็นเข่าเปลี่ยนเฉได้ป้าพี่น้องเอ้ยแม่แห้เงินจากพันไ้ซื้อกินบอกพันหนึ่งอิ่มอยู่บ่พันหนึ่งเอ้ยอเ้ยเฮ้ยเ้ยเฮยเฮ้ยัยเฮ้นนเขา้าเป็นเสเนนนเย,นย้เฮ้เฮ้นเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเเ้ยเเ้ยย เป็นเดินเข้าวนึงน่งหนามพี่นอ้องอาข้าวเราอยู่หายเมดหมูปลากินข้าวนาะแม่นบอกหมูปลากินบอกโอ้มันซุกอยู่บ่อแรกหนึ่งข้าวนะซุกแล้วบ่หม้อแม่นยนำยังแข็งอยู่บ่จักรู้เข่าข้าเจาา้าเข่ากำบ่แมน่นเขาให้บ,บ่ยิ้มดีได้เล่าผู้นี้หน่อยนี้ยิ้มดีขนาด,ดเลยแกมบองอีกเอา้า พอเราไปทำงานพอไปทำงานโดยเดบเราอยากได้เงินน้ำมันก็ไปอยากได้เงินอยากใช้น้ำมันจะแก้เข่ามากแก้เข่ามาแต่บ้านพวกโดยอืเอาอยัางแกเอารถจักรมันรถจักเหราแกทีนึงช่องเป้าแกรถจักร ก้าวสบายดีพญ,ญ่ยาบุญท,ทุกทุกท่านที่เข้ามาหับชมคลิปนี้เมื่อนี้น้องบิลลนนี่ซืไปหาเพียเรพี่น้องเอาหมอ้อหมอ้อใหญ่ยีย่เหลี่ยงเรา,นเ,านนเนี่ยหม้อเห็ดน้ำม้นทงพี่น้องเลยเนาะชื่อหม้อใมห้หมอนี่กับแพงได้เนี่ยบุรีถือได้พี่น้องเลยมันชิมีโตเป็นล้านก็นมีพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าบิลลี่เอาโตประมาณหกแสนห้าแสนหกแสนเนี่ยมันจังแบบโบราณโบราณหน้อยแล้วก็มีกระตาพร้อมพี่น้องเลยหม้อหุ้งเข่าเนี่ยนิดหน่อยนี่เท่าไครจะซื้อเท่าใดนี่หกแสนห้า มงเขานี่พวกเซนหาฟาโทคดีนองเลยแพงเติบเอาของฝากจะมาแล้วพี่อาเล่เอ้เอาสบายดีสบายดีเออเอาใช่แะ้วจักตันหยาเดเดี๋ยวเฮ็ดเวียกแล้วบอยังผัวยังไปทำงานอยู่บอโอ้อืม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  อันนี้มเมลินผน้ใดซื้มอมงเข่ามาให้เจ้าเดอ้ดอนอมงเข่าในของไทยเลยตัวนี้ลเลยคุงเป็นย่บอบ่เคยว่าแฟนเอาทามทมผู้ใดมีมีมงเข่าในอยู่บ้านเจา้าฮะ,าะชิ้นอย่างเงี้ยเอาเข่าเหนียวใส่หนีเต็มเลยแล้วก็เทานามใส่เดี๋ยวมันพดๆพดพ,พแล้วก็บวงมาตากรินเลยโดนทยอก จะถามโมผู้เคยหุงเด้ด้วยอืมเอารางวัลพี่น้องเง้เนาะรางวัลรางวัลใหญ่ได้ได้หมงเข่าเพื่อนนี่เลยนี่ตะกร้านี่เยตะกร้าจะสองอันจะได้บ่ได้ตะกร้านนี้มันบ่มือนนะเออเพราะว่าพอดีเงินเบิดก่อนไปเบิดเบิดเ้ดน้ำหมอนี่ล่ะแพงเลยหมอนี่หมอตัวนี้หมอใหญ่ยี่ตะลิงพี่น้องเงี้ยเนาะครูเอาเอาแบบนี้ก่อนเออเอามงเข่าเอาแบบนี้ก่อนเออ ใช้าสากไช้เสิร์ฟนี่มีครบหมดเลยพี่น้องเลยอันนี้บวงมันตัวคนมันแล้วก็แนวแนวกองหนามเด้อเพียร์เลยหลักการใ้าสากมันคู่ม,มือการใช้งานก็มีอยู่นี่แหละเอาไปหุงเขากินอ่ะพี่น้องเลยผู้ดดใดเอ็นล่างถวยนะนอ้องอป,ปาอปาเห็หนอย่างอะป,ป้าสบ,บายดีเอ็มซีด้วยอป้า,าสบ,บายดี <c oughs> เอ้ย <c oughs> น้องเลย สาวปลานี่แม่แ yup. ม oh, ่เท uh, ่าไปใส่หุดเข้ากับเอวยังโอ้เราไปหุดเข่าด้อืมหุดเข่ากับเพื่อนลังนี่ด้แล้วาให้น้ำกันให้น้ำกันบอด้โอ้แล้วเจ้าขึ้นไปให้น้ำกันกล้วยกล้วยกล้วยกวกล้วยตัวนี้ฮะมันเป็นกักล้วยอยางเพื่ออะไรกล้วยหอมบ่โอจะกล้วยยังคนเราเออกล้วยหอมบ่แม่นบ่แก้วกล้วยหอมบ่ฮะกล้วยเบิ่งหน่วยมันนี่คือกล้วยหอมคนแหนมเบิ่งนี่ กล้วยหอมเลยกลมกนี่ง่ายมันเป็นแนงใยกล้วยหอมหอมอว่ามันเป็นแนงใยอย่างนี้ฮะใส่ต้นมานน่คุดเอาได้บ่นี่เอาบอเอาต้นมาปลูกบอเอาบาอชอ,อบบออือบอบอได้ได้เมือ่อนามือไหนครับเอาเอาเนื้อไปปลูกแค่ต้น 1, 2, 1, 2, 1. หนึ่งสองต้นเมื่อนาเขาอาจจะเป็นจะของวนกล้วยก็มีได้ <c oughs> อา้าวความคิดไปไก่แล้วเนาะพี่เลนเนาะอือ เอามื่อนี้เขาเป็นลูกน้องมื่อไาเขาก็ต้องเป็นเจ้านายตัวเนาะกลัวตัวนังกลัวตัวยาวๆคือเคยไผ่ซาฮดาแม่นบอกกตัวนั้นโดยโอ้อืมอืมอืมอุกตัวนั้นใดโดยอืมเคยไผ่ซาฮดาเนาะโดยเออออ้าวคนไหนเห็นอย่างนี้ทึ่งหนึ่งเข่าบ่โดยหนึ่งเข่าบ่โอ้ไอแม่จะไปใส่แม่ไปยุ่งละหนึ่งเข่าบ่ล่ะ โอ้ oh, หัวจักคว,ว่ำเวนั่งหน่อยนี่ฮได้ยังกินแรงมี่ังกินแรงเจ้ากินละไม่กิน <c oughs> ไมห้อยเจ้าบ่มี่บอกเขากินแต่ละไม่ <c oughs> บม่มมีเออดูได้นะนั่งนี่เราดูได้หัวจักคว่ำได้นั่งหน่อยหน่อยเออพี่น้องเลยมิลี่เห็นเราตลอดเอ้มามอหนึ่งเขาเจ้าเจ้าคว่ำบอก,ลอกเลยเจ้าเตะถิ่มอยู่ตารางนะมันคว่ำบอก,ลอกเลยเจ้าเตะถิ่ม <c oughs> เออพี่น้องเลย อืมโอ้ยเข่าเปลี่ยนเฉยได้ป้าเถอะพี่น้องเอ้ยแม่ให้เงินจากพันไว้ซื้อกินบ่พันหนึ่งอิ่มอยู่บ่พันหนึ่งเฮ้ยพี่น้องเอง้ยบางคนหนึ่งเขา่าเปลี่ยนเฉยได้เห็นมาแล้หนังกับพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเดินเข่าหนึ่งหนามพี่น้อง ขาเเราอยู่หายมดหมูปลากินข่าวนะเม่นบอกหมูปลากินบอกโอ้มันซุกอยู่บ่แรหนึ่งเข้านะชุกแล้วบอหมแม่นยำยังแข่งอยู่บ่จัคกูเข่ข้าเจ้าเขากำบอกแม่นเขาให้บอกยิ้มดีได้แล้วพูดนี้หน่อยนิ้มดีขนาดอหยแกมบองอีกเอ้าพอเหล็นบอง พอไปทำงา่นดูเอ๋แบบเราอยากได้เงินน้ำมันไปอยากได้เงินอยากใช้น้ำมันจะแก้เข่ามาทุกคนแก้เข่ามาแต่บ้านพวกดยอืมเอายังแก่เอารถจักรมารถจักรเหลาแก่ทื่งช่องเป้าแก่รถจักรโอ้แก่ทื่นช่องเป้าเมื่อแต่เห็นงานจังหน่อยกับไปแก้เข่าอีกอ๋อเมื่อแต่ของงานจังหน่อยกับไปแก้เข่าอีกโดยโอ้เป็นอยงไรเนาะ ดูเนาะเล็กหน่อยแถวบ้านนี่เนาะยขยันเนาะถือว่าครบแล้วเครื่องเจ้าบ้านนี่ว่าชซื้อมอนึงเขาก็งวดให้เงินเบิดก่อนแหละเดี๋ยวทา,างมึงแม่บนผักมาก,ก่อนอีกเพราะว่าไปซื้อจักตัญญาน,นั่นเองก่อนจีเวิร์ตเออแต่ที่นี่ก็คือทางเมลินพ่น,น,นมีแนวเสียเห็ดอ,อยู่เออพันกระสีผากขึ้นไม้เห็ดในบ่เดิมนี่แหละอาจจะเป็นผากขึ้นไม้ซื้อเขาอันยังวะ สิมงเข่าเอ้ยแม่นมอหนึ่งเข่าให้เจ้าอะไรดเอ้ยขัวมาเป็นยังไงเบาสูพังด้วยเบาสูไม่รินทังด้วยผู้ใหญ่พังด้วยขัวคอยดีใจขัวเอยว่าเอ้าคอยทานสลีเอยว่าคือว่าได้ยินว่าสลีเบาจักนอกได้นะสลีเข่าว่าแม่นเราตัวเจ้าเข่าบอนเราเมื่อเข่ว่าวู้คอยได้จักแล้วสบายแล้วคอยไปตัดงานเราดีใจเลย ดีใจบ่ดูดีใจได้จักสบายยังเห็นเบี้ยบเลยป่ไปรับจ้างเขาค่ะชีได้แพงแน่น้นดอดูรับจ้างเขาเอาพาทางเขาบ่ามากเขาบ่าเอาคนร,รับจ้างแบบนั้นคืออายเทะเลกะแล้วเอาจักเบี้ยไปทางมันต้องมีจกักมียังไงเฮ็ดงานม,มันกะสีไหวแน่น้อแต่เขาจ้างกับบริจ้างตลอดเจ้เราโดนจ้างท่านึง แบบเขาเอาเท่านึงหาคนทางชวนทานมาจากชวนยังไรชวนยังชวนกล้วยชวนเวียดชวนกล้วยเวียดบ่โดยโอ้ที่เขาแก้มาขายนี่กล้วยเวียดมาเลยบ่กนี่โดยเอาล้วคงิเจ้าขายกับกล้วยเวียดบอกกล้วยเจ้างนะบ่ไข่กล้วยไข่แอ่นไข่ปลูกแบบเวียดไม่ได้เศร้าเลยแบบคือเอื้อยเฮานี่แบบเราปลูกไรตอนนั้นตอนเราเฮ็ดเดือนเราเนี่เวียดเศร้าหกล้านเศร้าเอาทั้งชวนกล้วยเลยโดยก็ เดินก็เดินแล้วเวียดเอาแต่กล้วยคันว่าหกล้านหกปีหรอปีละล้ลาน<ด>ปีละล้ลานเพราะส่วนกล้วยเฉพาะขายขายเท่าเดียวเนี่ยกำไรเป็นสิบเศ้าเท่าแลยอ่ะขายเท่าเดียวนะคะงามเวียดกินกดแห้งกะเท็กกล้วยแห้งสื่อบอ<ด>ย โ okay. อ้ยค um ั่นคั่นบานิคั่นจุมอว่าเขาสิเช่าต่อก็บ่ให้เช่าได้บาดนี่เจ้าขายเองโด य ขายเองเลยบาดนี่เอ้ยเาตอนนั้นเรายังบ่ฮู้ว่ากวยเวียดีอืกําลังปลูกใหม่ๆโดเราบ่ฮู้เราอยากได้เนเราบ่มีเนอยู่อเขาก็เลยฮู้เขาก็เลยดักคอไว้ว่าเาแม่ง6ปีเลยโดเออดีแล้วครับบ่เา20ปีจ้เบ่แห้งเลยโด โอ้ยมาเป็นน้องเนาะทางเอือยพันจะถือว่าสวนกล้วยสวนกล้วยพันทญ่ผ้าผู้ใดถือผ้าเอือยท่องบอกโอ้ยยานหุบบ่ได้และคันทองใหญ่ทองใหญ่แล้วหุบบ่ได้แล้วถือผ้าจากเดือนอะไรเนี่ยมาจากสามเดือนสามเดือน สามเดือนนี่แล้วโดยโอ้พี่น้องเอ้ยสามเดือนแล้วได้ผืนถือผ้าอะไรผ้าทวีงเราเคยกากบอกอายหรือเปล่าอายบ่โดยเออนั่นหระอเป่าคอยากพูดเข้าไวแต่ครัวเราไปเฮ็ดงานเลยอยากได้เงินอยากใช้น้ำมันรถไปแก่ข้าวได้ครัวล้วอืมอืมอืมแต่ละปีกันข้าวเรากัหมูป่าดยคือประจําหมูป่ามาขายลิงก็มีอีกบ่ลิงก็มี ลิงก็เห็นอยู่ไปเห็นอยู่บ่เห็นน้อนดีเออ้ยงกินข้าวจับมาได้ลิงเหมือนว่ายแล้วมันไปลิงกับกินข้าวโดปลูกอยู่ป่าอยู่ดงกับปติตรงนอกดูเราอยากไปนอนอยู่พุ่นเลยแต่ว่าเราบกการนอนหนึ่งยังเจ้าหนึ่งยังอ่ะนะหนึ่งเข่าบ่ เออ,อป,ออปาแล้วเจ้าคือบวขลเหล่าไส่ติ๊บนะมันแหง้งไปแล้วมันแข็งไปแล้วก,กินขา้าวกินก้อนจังแป <c oughs> กินก้อนยังเอาใส่บ่ <c oughs> โอ้คักเวย้ยกินข้าวทั้งนั้นนั่นเลยแบบแบบยาคู่เลยเนาะเอ้ยเจ้านี่พี่น,น้องเลยกินกั๊บยังหันใส่ย่อใช่เบิร์นด,ดูคัน <c oughs> ดอกคัน <c oughs> ด, <c oughs> ดอกนะอันนี้หน่อยนะเขาใครอันเท่าไหร่นะอิ่มบอกกินนะ กินง่ายดีเนาะคอยตอนยังหน่อยก็แบบนั้นเรากินมะขามเจีบมะขามยังหวานๆแล้วนึงกินกะเขราแล้วก็แล้วหิมเลยกินง่ายนะเจ้าเนาะโอ้บัดใหญ่มากก็กินแด้นี่เด้อเออพี่น้องเลยโอ้ยหู่จักความมาลีเนาะลูกลูกเอ้ยเจ้านี่ยเราก็ดีได้เขาหู่จักความเล็กหน่อยจำเนี่เออ บ่ได้ไปขายเครื่องบ่บ่แต่หาผักกูดมันมาได้ไล่คนไปเอาคนบ้านชมูนแน่ไปเอาอยู่บ้านเทำคนบ้านหัวรัวแน่ไปเอาไลา่คนไปเอาอ๋อ <c oughs> แล้วบะนี้ฮะพวกน้องใหม่ได้สัญญานี่ก็ยังมีอยูบ่บนน้องใหม่บน <c oughs> น้องใหม่เดือนนี้มันยังมดุดมันแล้ว<ด><ด>มอมาบ่าทันสั่มบ้านดับหลังสั่มหมอเนอะ<ด>าะมันตกแรล่งก็หน่อยเลยขายเน้ยเฮ็ดน้ำมันชมอีกเคยไปหามืึหนะเออเฮ็ดน้ำมันชมนี่ก็พอได้ขายเยอะน้ำมันชุ่ม ข้าวเฮ็ดเป็นนี่เขาเฮ็ดเฮ็ดอะไรใส่กระปุกงามๆให้มันสะอาดสะจางนะได้ขายใส่กระตุกกระตุกนั้นกระตุกเขาใส่น้ำสะอาดอเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวใครซื้อทางดำนี้ง,ง่ายอยู่ล้มมาให้เจ้าเฮ็ดน้ำมันสมใช่ไหมมันเป็นแล้วกเขาซื้อกระปุกหน่อยมาใส่ใส่กระปุกหน่อยเลยเขาเฮ็ดเฮ็ดให้หหใหมันมาตรฐานแนละ้วก็ติดสติ๊กเกอร์ขายเพราะใส่เกลือลายน้ำสมเออน้ำมันสมเขาตำพันตำนีเขาใส่น้ำมันสมพอน้องเอ้น้องเขาไปขายเมื่อน,นั้นเอยได้เส้นสิบห้าเวียดเอยซื้อไปนัวเกลือ กุยชา,ายกับน้ำมนันชลมันอืมบอ,มบบบมอมกชุดโว่าเบิ้ลยำน้ำมันอย่างไรหาผักกูดเบิ้ลยำผักกูดแล้วหายังอีกเขามาขายบ้านี้จะหายัง่ลายแน่หางเก็บมะกระบอกอีกเก็บมะกระบกมาขายอีกโดยอืมเ <c oughs> บิ้ลเก็บมะกระบกแล้วยังมีอีกบ้านนี้บ้านมีมัดไม่ได้รับจ้างข้างนอกเอาใบตองกุ้ยอีกไปขายอืมขา,ายใบตองอีกโดยใบยตองเขาซื้อเปพจยังวะเขาซื้อเฮดข้าวต้มเวียดข้าวต้มเวียดข้าวส้มเฉียบอ่ะด้วย โอ้เป็นหนองเงาเฮ้ยโบเอิดแนวเห็ดดอกแต่ว่ามันได้หน่อยเนาะอืแบบคือเ่าคายเมือนั้นพักกูเต็มเป่าเ่าได้ชามัดสิบพันเขาให้กับเขาอืมชามัดสิบพันโดยโอ้ชาว honda มัดตัวน้อยๆชามีชี่มัดสิบพันเขาซื้อโดยเขาซื้อถือแต่ว่าแต่เขาไปยกคำแล้วได้ไปปุคนเอ้า อ้าแมนแทนจะมาแม่เอ้ยสบายดีวิลีมาแล้วมันบ่เอออ้าวสบายดีมึงดูสบายดีอาสบายดีมันยากยากบ่โดยยากพี่น้องเลยยากค่อยคำบมได้น้อแม่เรามามน้องพี่น้องโดยเขาหูดแล้วใส่เป่าแล้วก็ขี่รถมาพี่รถบ่อันเข่าพัวเรามาจังเ่ายจังพัวเราไปแกอืมหายเราใกล้รีขึ้นผูลงผู ซ้ำมอเตนีไปหาตลาดบน<อ>ันด<อ>งกัวกัว่โดไก่แห้งบ่ะไก่จะทำบ้างคนในบ้าน<อ>เราเบางอย่างไปนอนแต่ว่าเราประกาศนอนเราถือพาเลวตอนเขาทางหายเราไปนอนมันมีสร้างมี้ยอยูย่บนทางคุดกามีเอ้ยเห็นยูบอ๊เคยเห็นยูบอ๊คู่ก็เห็นเคยเห็นเห็นอ้าวเขาไปหานอไม่นี่พังีคาง ผู้ข้างนั้น,เข,นเขาแห็นคขาว่าแห็นขาคนขาคนโดนเห็นขาคนอยู่บอลใดกูไปบอลผู้หัน่นบอลเคยเขาไปหาน้าไม้หัน่นมันไปหาน้าไมก้ก็ตื่นกันเองบ่<ว>ฮะลายคนเห็นเขาเ่าขาคน้น<ด>มันขาดบา่บ่มันแจ็คคนเป็นอะไรแบบเขาเห็นขานี่ขานี่เขาขเหน็านเห็น<ด><ด>ข้านงางอ๋องงงเจ้าเบ่าเนี่ยคนไปหาน้าไม้เนี่ยบ่จ่าเขาเช็นกันเอง แบบเกิดก็ไปตัวคนป้าบอกคนบู๊จักคนอย่างขาก็ย่านพูดกันเลยเขาวว่าก้าไปเนาะเออเขาย่านจักขาอย่างเห็นเป็นโตคนอยู่บ่บ่เห็นแต่ขามันเห็นแต่ขามันขาเดียวบ่โดยมันนั่งเข่าเขาเห็นเอาเห็นขาเดียวมันนั่งนะนี่โดยนั่งนะนี่โดยคือข้นมีขาเดียวโดยเออกรงก่อยบ่เบิ่งขาขานี่ขานี้ยเห็นแต่ขานี่ขานี่ตีนมันกับบ่เห็น S <S เออกระโตมันเห็นบ่เห็นกระโต o a s t ม<อ>ันเขาเห็นแต่ขาคานี่คานี่เขายืนเขานั่งแบบนี้เเขา็แบบนี้เออแล้ว <S 2> <S 2> แนม <S <S แนมไปแล,<อ>แล้วเห็นบ่โดยเออจุพังนั้นแหละเห็นจุเด็กน,น้อยไปหาหน้ำใหม่จุเด็กน,น้อยจนใหน้เออยันย่นเขาขี่บ่จักเขาขี่แล้วเขานั่งนั่นนี่บ่จักแม่นแค่เอาเขาซองเบิ้งแบบนี้เด้อโบเห็นฮอดกระโตบ่เห็นฮอดหยังเห็นแต่ขาซื่อโดย นั่นไผกับยานเฮากระยานก็ได้หยกไปหานมาไม่กินเขาย่านไปอมันแป้นเป็ลไมันชิมีว่าขูมือนี่โอ้ตลอดเลยเขาเห็นเกิดคอยบูจักเกิก็ไปตรวจพปรพชาทางนั้นโอ้พปภะชาดูพาชาเก้า่อดอตลอดเลยเขาเห็นไผก็เห็นไผก็เห็นเนาะด มติพี่น้องเนาะอยู่บ้านเฮาป่ามันยังหกตะกี้ตะกรอนมันก็ยังเป็นดงเป็นป่าแห่งเป็นตะญาติไปทางใดก็เป็นป่าเป็นดงวัดโบ้ขึ้นในเมืองได้ในเมืองกะเขาขายขายไผ่ขายควายผูดจะเขาขายหไผ่เขาเพีนยยังเขาอยากได้ไม้เด้โอ้เขาขายพี่พระทราแล้วเขาซื้อไม้บ่โปะไม้ยังอยู่ในในนะไม่ยัง มาจากใม่ดูไม่ย่างควายพูจากใหม่อก็จะสื่อแบบเอาไม่เห็ุเทือนเในี่เนาะเออยาเขาวเจ้าเขาขายบ้านอะไรบ้านถวกข้นที่เขาผังก็ได้แตชิบุลุปลงหันบ้าเลยปะคอายพูมันเป็นดงพี่มาให้ซักครับปอโดยเออแบบคือบ้านพัวเฮาแบบคือกันเขาขายกันปอโมมีอย่างยูเงินดอกกูหมื่นเนาะไพ่กับฮิวอตอนนั้นเขาให้ยูเงินห้าล้านเขาให้ตอนต่อบปั๊กเตกี้ได้ ตอนเอาตอนเอาพวอคอยคอยให้ฮาลานให้เห็ดยังฮาลานเขาให้ค่าเขาขายผีชาเขาปั่นกันเบิดบ่มืดบานเลยบ่โดยแบบเฮามดทางครอบครัวทางน้องเฮาทางพอทางพวอคอยกับ้าลันฮั้นคอยเอาแต่ฮาเซนแล้วเขาเข้าไปตัดเอาไม้อยู่หันบืดเลยเนาะเออขาจะเอามาเห็ดเือนเห็ดเงินใช่เนอะแบบเฮาปั่นให้น้องอยู่เมืองพีนกับฮาเซนน้องอยู่เชียงตุงหัวฮาเซนน้องพวอคอยก็เอาพูออยู่เมืองพีน และเรื่องเรื่องเห็นพีนี่เห็นบบเห็นกระโตเห็นแต่ขาชื่อ<ด>เอา้ามันบงังตาไหมโบรู้ว่ามันเป็นอะไรจักมันเป็นอะไรคอยกว่าฮู้จุด็กน,น้อยจนให้ขหออเ,<อ>ข,เหขาเมื่อแต่อาณาไม้ซ้ำนองคนเออเห็นคาคนเห็นคาคนและไล่คนไปเบิ่งเปเบิ่งเห็นบอกไหนี่เห็นเห็นบ่ห้อยตีนห้อยยังเห็นบอกเห็นแล้วบอกเห็นแต่พามือมันเห็นแบบนี้นเห็นแบบนี้เป็นห้อยนะ<ด>เออเห็นเขาเอา จุเด็กน้อยช้นนอกเขานี่ไปหาหน่อไมเ้เต่าเลยเออไปแตมืออะไรเห็นขาแล้วไปเบิงบนนั้นอะเห็นเป็นห้อยมือบ่โ<ด>เออไทยกับว่าก้าป้าทางนั้นอ,อืจุเด็กน้อยพังนั้นเห็นแบบเขาเคยไปหาหน่อไม้เตา่ากันอ,อืมกะอันนี้มันว่าเรื่องมันก็เป็นไปได้หลายอย,ยา่างมึงเธออาจจะเป็นว่าคนเขาไประยิ่งรออย,อย่างเขาอาจจะนอนอยู่แถวนั้นหรืออาจจะยูจังสั้นก็มีมันก็เป็นไปได้หลายอย่าง เพราะว่าแถวนี้ผู้ใดก็หากินเด้บ้านมันบ้านบ้านบ้านติดกันบางคนเขาไปก้านเขาถือปืนแกเปืนยามไปก้านเขานั่งเขานอนก็มีบ้านดงในก็เขาไปหาการอยู่นี่คนบ้านดงในมันหลายอย่างมาเรื่องพีปษาบ่แม่นพีปษาบานเฮานี่คนบ้านดงในนั่นบอกโอ้ผู้ถักเนี็กก็คือกั้นทักบาดงทนี่ก็มีอีกบอกบาเสแลนด์เขาอยู่ดินบ้านดงมดเออว่า เบาพื้นมันเถอเขาไล่ยก็ไล่แหละแบบอยู่ดินบันดงเนี่ยดอนบันดงอ้โหมีมีใครไม่ไปตะดินบ่มีแบบคือแม่คอยเน้นแม่คอยอยู่แม่คอยเสียแบบนั้นเอ้ากระสานกับพี่น้องเอ้เนาะเอ้าอันนั้นเอาไว้ดีๆเด้อตะกร้าเครื่องกับอันนั้นเพิ่นชื่อหาเด้ออะไรเด้อเก็บไว้ดีๆฮักษาดีๆเด้อโดยเออทางไม่รินเพิ่นกระซือหาพี่น้องเอ้เนาะ ให้ไเล่เพิ si ่นเลยเอามาใส่ในครอบขั้วแล้วมัองหุ้งเขาหุ้งยังไงเอาไปใส่ดีๆพูดงั้นเราจะแนวกินพี่น้องมะกล้วยบ๊อเดะมะกรูดแล้วกันน้ำไม้ชิ้นแห้งเอ้ยน้งเข้มก็มีอยู่ทึงคุณโอ้ยหลายอย่างเคยเห็ดน้ำไม้ชมเคยไปหาเมื่อนั้นใช่ในตุกเงินเออตุกงัยนะโดยอือเป็นแล้วบ่ล่าะเป็นกับตุกแงกับตำซ้ำที่ตำกินเนาะโดยตำน้ำไม้ตำน้ำไม้พี่น้องเอ้ยเอ้า สำหรับคีนี้บิลลี่กับซิคอตัวล่าไปก่อนพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บิลลี่ในคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเนาะทักว่าคำวามมอาคำจากคำใดที่บิลลี่บอกออกไปเนาะบอกสุภาพเนะะาะหรือก็ผิดพลาดประการใดบิลลี่ขอโทษขออภัยทั้งผู้นใหญ่บุนหลายๆเด้อพี่น้องเนาะอเอ้าสบายดีกันเสบายดีสบายดีพี่น้อง